ครับผมเดี๋ยวเราไปต่อกันที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีกันต่อนะครับโดยทางจังหวัดสุราษฎร์ธานีได้มีการติดตามการก่อสร้างวางท่อระบายน้ำนะครับที่บริเวณถนนสายเลี่ยงเมืองและถนนชนเกษมใกล้แยกบางใหญ่หลังกับประสบปัญหาการจราจรติดขัดในชั่วโมงเร่งด่วนครับ ที่บริเวณถนนสายเลี่ยงเมืองฝั่งขาเข้าก่อนถึงแยกบางใหญ่นะครับซึ่งอยู่ระหว่างการก่อสร้างวางท่อระบายน้ำเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการระบายน้ำหลังจากก่อนหน้านี้นะครับบริเวณดังกล่าวนี้จะมีน้ำท่วมผิวถนนทุกครั้งเมื่อมีฝนตกหนักนะครับเพราะว่าเป็นพื้นที่ลาดเอียงซึ่งระหว่างการก่อสร้างต้องปิดการจราจรสองช่องนะครับและก็หลายทางทำให้การจราจรติดขัดโดยเฉพาะในชั่วโมงเร่งด่วนเบื้องต้นทราบว่าโครงการนี้จะครบสัญญาในเดือนพฤษภาคมนี้แต่งานถูกทิ้งช่วงและคาดว่าจะดำเนินการเสร็จสิ้นก่อนวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ครับโดยผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีก็ได้เน้นย้ำกับแขวงทางหลวงสุราษฎร์ธานีที่หนึ่งและบริษัทผู้รับเหมาให้เร่งรัดการก่อสร้างให้เร็วที่สุดรวมไปถึงการขอให้ปรับแนวเขตการปิดถนนเพิ่มพื้นที่การสัญจรเป็นสองช่องเพื่อลดปัญหารถติดและขณะที่เพิ่มแท่งแบรีเออร์และก็เสาเขตทางให้มีช่วงถี่ขึ้นรวมถึงติดตั้งป้ายเตือนไฟส่องสว่างไฟกระพริบเพิ่มเพื่อป้องกันอุบัติเหตุกับประชาชนจากนั้นนะครับก็ได้ติดตามการวางท่อระบายน้ำบริเวณร่องกลางถนนที่ถนนชนเกษมฝั่งขาเข้าเมืองพบว่ามีความคืบหน้าอย่างรวดเร็วตามแผนที่วางไว้ครับ